สวัสดีค่ะ SP Family พรพรนะคะ ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเตี๋ยวเรือลุยไฟค่ะ มาถึงก็เมนูเนี่ยค่ะ ที่สาขาหน้าสนามกีฬากลางเชียงราย เปิดดูเมนูกันนะคะ นี่มีก๋วยเตี๋ยวเลือกก๋วยเตี๋ยวก็สามารถเลือกซอสได้ แล้วก็เลือกเส้นได้ สามารถเลือกได้อีกว่าเป็นหมู หรือว่าเป็นเนื้อ นี่ค่ะ มีให้เลือกหลากหลายเลย หรือจะเลือกเป็นหม้อไฟก็มีค่ะ นี่มีให้เลือกเป็นชุดๆค่ะ แล้วก็สามารถเลือกน้ำซุปก็ได้ด้วยนะคะ จะเป็นซุปเนื้อ ซุปใส ซุปเรือหมู นี่มีให้เลือกหรือจะเป็นหม่าล่า หรือจะเป็นแยกแบบนี้ก็มีค่ะ ไซส์ S M L XL หรือจะเป็นเนื้อสไลด์ก็มีให้เลือกอีกหลายแบบค่ะ นี่ถ้าไม่อิ่มจะเป็นเสริมทับแบบต่างหากก็มีอีก เยอะแยะเลยค่ะ นี่อันนี้ก็เป็นเครื่องดื่มนะคะ นี่แล้วก็มีกุ้งแช่น้ำปลาหรือจะเป็นแซลมอนดองก็มีค่ะ ดองซีอิ๊ว นี่กุ้งดองซีอิ๊วหรือจะเป็นหอยนางรมทรงเครื่อง อันนี้ก็เป็นเครื่องดื่มค่ะ จัดการสั่งไปเรียบร้อย อันนี้ก็เป็นซอสมีขายด้วยนะคะ ตรงโต๊ะกลางนี้ก็สามารถมาหยิบผักได้ฟรีเลยค่ะ นี่น้ำมาแล้ว มากันหนุ่มสองหนุ่มค่ะ นี่บรรยากาศในร้านนะคะ บรรยากาศในร้านหรือจะนั่งข้างนอกก็ได้นะคะ ถ้าช่วงเย็นๆก็นั่งข้างนอกได้เลย อาหารที่สั่งก็มาแล้วค่ะ เป็นข้าวแล้วก็ก๋วยเตี๋ยว ข้าวก็จะมาเป็นชุดแบบนี้ค่ะ พร้อมน้ำจิ้มแล้วก็น้ำซุป อันนี้ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวซอสหม่าล่า เส้นหมี่ขาว แล้วก็หมูตุ๋น ก็ประมาณนี้ค่ะ เสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำจิ้มหนึ่งถ้วย ของหนุ่มข้าวคนละจานพร้อมกับเกาเหลาค่ะ นี่ข้าวเนื้อตุ๋น ยั่วๆกันเลยค่ะ นี่ต้องลองชิม ตักน้ำจิ้มราดบนเนื้อตุ๋น พร้อมกับมีผักคะน้าลวก นี่ค่ะ หนึ่งคำอร่อยอร่อย มาที่ก๋วยเตี๋ยวค่ะ อันนี้เป็นหมูตุ๋นนะคะ นุ่มเคี้ยว 2-3 ทีก็ละลายในปากเลยค่ะ อร่อยมากๆ นี่หนุ่มขอชิมน้ำซอส ซอสหม่าล่าก็คือหอมขึ้นจมูกเลยค่ะ ซอสหม่าล่า ในร้านมีเปิดเพลงค่ะ ก็เลยจำเป็นต้องปิดเสียง มาบรรยายกันทีหลังนะคะ นี่เส้นหมี่กับน้ำซอส เข้ากันมากๆ นี่ตามด้วยหมูตุ๋นอีกค่ะ ข้าวนี่ค่ะ ข้าวเนื้อตุ๋นมีเอ็นแก้วด้วยค่ะ นี่ลองชิมเอ็นแก้วอร่อยค่ะ ค่ะ ก็คลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้นะคะ กับเตี๋ยวเรือลุยไฟ สาขาหน้าสนามกีฬากลางเชียงราย ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอค่ะ สวัสดีค่ะ